สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายวิชาการใช้พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวันสอง รหัส พว สองสองศูนย์ศูนย์สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โดยนางสาวมาริสาคอสั้น ครูกศนตำบลวังซ้าย กศนอำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปางค่ะ เรามาดูหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง พลังงานไฟฟ้า เรื่องที่หนึ่ง การกำเนิดของไฟฟ้า เรามาดูความหมายของไฟฟ้ากันก่อนนะคะ ไฟฟ้าก็คือพลังงานรูปหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแยกตัวออกมา หรือการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนหรือโปรตอน หรืออนุภาคอื่นที่มีคุณสมบัติแสดงอำนาจคล้ายคลึงกับอิเล็กตรอนหรือโปรตอน ที่ก่อให้เกิดพลังงานอื่น เช่น ความร้อน แสงสว่าง การเคลื่อนที่ โดยการกำเนิดไฟฟ้าที่สำคัญมีด้วยกัน ห้า วิธี เรามาดูวิธีที่หนึ่งนะคะ ไฟฟ้าที่เกิดจากการเสียดสีของวัตถุ จะเป็นไฟฟ้าที่เกิดจากการนำวัตถุต่างกันสองชนิดมาขัดสีกัน เช่น แท่งยางกับผ้าขนสัตว์ แท่งแก้วกับผ้าแพร แผ่นพลาสติกกับผ้า หวีกับผม ซึ่งวัตถุชนิดนี้แสดงศักยะไฟฟ้าเป็นบวกออกมา วัตถุอีกชนิดหนึ่งแสดงศักย์ไฟฟ้าเป็นลบออกมา ซึ่งเราเรียกกันว่าไฟฟ้าสถิต ดังภาพนะคะ สอง ไฟฟ้าที่เกิดจากการทำปฏิกิริยาทางเคมี อันนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าที่การนำโลหะสองชนิดที่แตกต่างกัน โลหะทั้งสองจะทำปฏิกิริยาทางเคมีกับสารละลายอิเล็กโทรไลต์ ซึ่งปฏิกิริยาทางเคมีแบบนี้เราเรียกว่าโวลตาอิกเซลล์ ซึ่งจะเป็นสังกะสีทองแดงที่จุ่มลงในสารละลายอิเล็กโทรไลต์จะเกิดปฏิกิริยาทำให้เกิดไฟฟ้าดังตัวอย่าง เช่นแบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย สาม ไฟฟ้าที่เกิดจากความร้อน เป็นไฟฟ้าที่เกิดจากการนำแท่งโลหะหรือแผ่นโลหะต่างชนิดกันสองแท่ง โดยนำปลายของโลหะทั้งสองมาติดกัน โดยการเชื่อมหรือยึดไว้ การแยกตัวของประจุไฟฟ้าจะเกิดศักย์ไฟฟ้าขึ้นที่ปลายด้านเปิดของโลหะ แสดงค่าออกมาที่มิเตอร์ อันนี้เป็นภาพต่ออุปกรณ์ให้เกิดไฟฟ้าจากความร้อน สี่ ไฟฟ้าที่เกิดจากพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นไฟฟ้าที่เกิดจากสร้างเซลล์แสงอาทิตย์ ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า อันนี้นะคะก็จะเป็นภาพเซลล์แสงอาทิตย์ที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าของเขื่อนสิรินธรค่ะ ห้า ไฟฟ้าที่เกิดจากพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นการนำแม่เหล็กที่วิ่งผ่านลวดตัวนำอย่างใดอย่างหนึ่ง จะทำให้มีการเกิดกระแสไฟฟ้าไหลในลวดตัวนั้น กระแสที่ผลิตได้จะมีทั้งกระแสตรงและกระแสสลับ นี่ก็จะเป็นภาพอุปกรณ์กำเนิดไฟฟ้าจากพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ เรื่องที่สอง สถานการณ์พลังงานไฟฟ้าของประเทศไทย เรามาดูว่าปัจจุบันการใช้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเชื้อเพลิงฟอสซิลซึ่งเป็นเชื้อเพลิงหลักที่นำมาใช้ในการผลิตไฟฟ้า เริ่มลดลงเรื่อยๆ จนจะส่งผลกระทบให้การผลิตไฟฟ้าในอนาคต ประสบปัญหาการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้าได้ในอนาคต โดยในปี พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศไทยมีการใช้ไฟฟ้ามาเป็นอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลก สัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงประเภทต่างๆของประเทศไทยโดยในปี พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศไทยมีการใช้ไฟฟ้ามาเป็นอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลก สัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงประเภทต่างๆของประเทศไทย พบว่าประเทศไทยผลิตไฟฟ้าส่วนใหญ่จากก๊าซธรรมชาติร้อยละ หกสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า ของการผลิตไฟฟ้าทั้งหมด รองลงมาคือถ่านหินนำเข้าและถ่านหินในประเทศ ลิกไนต์ร้อยละ สิบแปดจุดเก้าหก ปัจจุบันการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยยังเพียงพอและสามารถรองรับความต้องการได้ แต่ในอนาคตมีความเสี่ยงต่อการขาดแคลนด้านพลังงานไฟฟ้าค่อนข้างสูง เนื่องจากประเทศไทยพึ่งพาก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้ามากเกินไป ปัจจุบันพลังงานไฟฟ้ามีบทบาทในการดำรงชีวิตประชาชนมีความต้องการการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นทุกปีโดยเฉลี่ยร้อยละ สี่ถึงห้า ต่อปี การใช้ไฟฟ้าในหนึ่งวัน นักศึกษาคิดว่า เวลาไหนคนใช้ไฟฟ้ามากที่สุด นักเรียนลองคิดว่าเวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา หรือเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา ที่เราใช้ไฟฟ้ากันมากที่สุดคะ คำตอบก็คือ เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา เราใช้ไฟฟ้ามากที่สุด เป็นช่วงเวลาที่ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเรื่องที่สาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านพลังงานไฟฟ้าในประเทศไทย หน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับพลังงานไฟค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเรื่องที่สาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านพลังงานไฟฟ้าในประเทศไทย หน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับไฟฟ้าในประเทศไทย ตั้งแต่ระบบผลิต ระบบจ่าย จนถึงจัดจำหน่ายให้ผู้ใช้ไฟฟ้า แบ่งเป็นสองภาคส่วน ได้แก่ ภาครัฐบาลและเอกชน เรามาดูหน่วยงานในภาครัฐ มีหน่วยงานดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน กกพ สังกัดกระทรวงพลังงาน มีภารกิจในการกำกำกับดูแลการประกอบกิจการพลังงาน ให้มีความมั่นคงและเชื่อถือได้ มีประสิทธิภาพเป็นธรรมต่อผู้ใช้และผู้ประกอบกิจการพลังงาน ตลอดจนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอง การไฟฟ้า การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ เป็นรัฐวิสาหกิจด้านกิจการพลังงาน สังกัดกระทรวงพลังงาน มีภารกิจในการจัดหาพลังงานไฟฟ้า ให้แก่ประชาชนโดยการผลิตไฟฟ้า สอง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ เป็นรัฐวิสาหกิจด้านกิจการพลัง พลังงาน สังกัดกระทรวงพลังงาน มีภารกิจในการจัดหาพลังงานไฟฟ้าให้แก่ประชาชน โดยการผลิตไฟฟ้า รับซื้อไฟฟ้า จัดส่งไฟฟ้า และจำหน่ายไฟฟ้าให้แก่การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และผู้ใช้ไฟฟ้ารายอื่นๆ ตามที่กฎหมายกำหนด รวมทั้งประเทศใกล้เคียง สาม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กฟผ.เป็นรัฐวิสาหกิจด้านสาธารณูปโภค สังกัดกระทรวงมหาดไทย มีภารกิจในการผลิตไฟฟ้า รับซื้อ จัดส่ง และจำหน่ายไฟฟ้าให้แก่ประชาชน ธุรกิจและอุตสาหกรรมต่างๆ ในเขตจำหน่าย เจ็ดสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศ ยกเว้น กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ สี่ การไฟฟ้านครหลวง กฟน.เป็นรัฐวิสาหกิจประเภทสาธารณูปโภค สาขาพลังงาน สังกัดกระทรวงมหาดไทย มีภารกิจในการรับซื้อไฟฟ้าและจำหน่ายไฟฟ้าให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการเดี๋ยวเรามาสรุปสาระสำคัญพลังงานไฟฟ้าในวันนี้นะคะ พลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่ก่อให้เกิดพลังงานอื่นๆ เช่น ความร้อนและแสงสว่าง จึงเป็นเหตุให้พลังงานไฟฟ้ากลายเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของมนุษย์เราในปัจจุบัน ซึ่งอดีตจนถึงปัจจุบันประเทศไทยมีแนวโน้มการใช้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าได้มาจากแหล่งเชื้อเพลิงภายในประเทศและภายนอกประเทศรวมถึงการซื้อไฟฟ้าจากต่างประเทศ ดังนั้นเพื่อให้มีพลังงานไฟฟ้าใช้อย่างพอเพียง ทั้งในปัจจุบันและอนาคต หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านพลังงานไฟฟ้าในประเทศไทยจึงต้องมีการวางแผนเพื่อความมั่นคงของการใช้ไฟฟ้าอย่างต่อไปนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะขอให้นักศึกษาเข้าไปทำใบงานเพิ่มเติมได้ในห้องเรียนคลาสรูมนะคะ และสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ หรือว่าผ่านช่อง KID-PEN Channel นะคะ ค่ะ ฝากนักเรียนนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะ โอกาสหน้านะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ค่ะ วันนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะนักศึกค่ะนักศึกษาคะเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วคะค่ะยังไงนะคะ ฝากให้นักศึกษานะคะ เข้าไปทำใบงานเพิ่มเติมได้ที่ห้องเรียนคลาสรูมนะคะ หรือว่าดูคลิปย้อนหลังได้ที่ ช่อง KID-PEN Channel นะคะค่ะ ฝากนักศึกษากดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สุดท้ายวันนี้นะคะ หวังว่านักเรียนคงมีความสุขและสนุกกับการเรียนในวันนี้นะคะ ค่ะ ยังไงติดตามกันใน อี พี หน้านะคะ วันนี้ก็ขอ ลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ